ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມາພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າ Pimaii SaoLaos in UK. ຄລິບນີ້ຊິພາທຸກຄົນມາເກືອແກະ ມາເບິ່ງຄວາມໜ້າຮັກຂອງນ້ອງແກະ ແກະທີ່ຂ້ອຍໄດ້ເກືອທຸກໆມື້ ຊຶ່ງວ່າທີມງານພวกນີ້ເປັນລູກແກະໃນປີນີ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເຮົາຈະເກັບໄວ້ເປັນແມ່ພັນໃນລະດູຕໍ່ໄປ. ຊ່ວງນີ້ກໍຄືຖ້າມື້ໃດຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍກໍຈະມາເກືອເພິ່ນ. ຖ້າວ່າມື້ໃດຂ້ອຍໄດ້ໄປໂຮງຮຽນກໍແມ່ນສາມີຂ້ອຍມາເກືອ. ຖ້າປົກກະຕິຕອນທີ່ຂ້ອຍບໍ່ທັນໄດ້ໄປໂຮງຮຽນ ແລ້ວຂ້ອຍຈະເປັນຄົນເກືອພວກເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວຂ້ອຍຈະເປັນຄົນໃຫ້ນົມຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆ ທຸກຄົນ ມັນຈຶ່ງສະໜິດຊິດເຊື້ອກັບຂ້ອຍເນາະ. ຈະມີສີ່ຫ້າໂຕນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າຂ້ອຍໃສ່ຊື່ໃຫ້ ກໍຈະມີຊື່ໂຄໂຄ່ ກຸຊຊີ ດີອໍ ລັກກີ້ ແອນ ສະໂນວີ ທຸກຄົນ. ເປັນແກະທີ່ວ່າມັນສະໜິດຊິດເຊື້ອ ແລ້ວກະເປັນແກະທີ່ວ່າມັນຄຸ້ນກັບຂ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ເຊິ່ງພາທຸກຄົນມາເບິ່ງນຳກັນນະ ວິວທິວທັດທຳມະຊາດ <laughs> ກໍຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງນີ້ຫາແດດກໍຍາກຍາກພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ປະເທດອັງກິດນີ້ກໍໜາວໜາວກວ່າພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ອາກາດ 2 ອົງສາ 3 ອົງສາ ບາງມື້ກໍອາກາດ -1 ອົງສາພີ່ນ້ອງ.
Hello, can we have owl? You don't feed you. I don't feed you if you don't have. Hello. Hey, ເອົາ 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 Come on. Hey, Coco, Coco, here, Coco. Get out my way, get out my way now. If you want, out. If you wanna eat, you need to get out my way. ໂອ້ຍ ແມ່ສູເຫ່ຍເບິດແລ້ວ. ກິນຢູ່ໃສກໍບໍ່ຄັກເນາະ ໂຄໂຄ່ເນາະ. Just leave a little bit for my Chloe. Oh, you throw out there. ເຫ່ຍເບິດແລ້ວ ໝູ່ເຈົ້ານີ້ເຮັດເຫ່ຍເບິດ. ກິນກໍກິນດີໆ ແຕ່ວ່າເຮັດເຫ່ຍເບິດ ເສຍດາຍຂອງ. Enjoy your food. Hey, come on here. Come on to eat some cake. Okay. Yummy. Yummy, Coco. Yum, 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 yum.
Hello, hello, my Coco, how are you? How are you? How are you? Hello? ได้มาลักกี้ โอ้ พ่อบ่แล่น พ่อบ่แล่นหนี สโนวี่ พ่อบ่แล่นหนี อันตัวอื่นนี่แล่นหนีเบิดแล้ว อันนี้มันบ่ย้าน โอ้ you too big, Snowy. Oh, I think you more than me. Your weight 50 kilogram. Hello, Lucky. Hello. How are you, my lovely? ใหญ่แท้ใหญ่ว่า เพิ่นยาดกันกิน บันดาสหายข้อยพี่น้อง เพิ่นยาดกันกิน ฮัลโหล โคโค่ นี่พี่น้อง ยาดกันกินอยู่หั่น อันยาดเก่งๆ น่ะแม่นนะ เอ้า อันนี้นะมันบ่คุ้นเคยกับข่อย มันแล่นหนี มันเห็นข่อยมันแล่นหนีแล้วเด้ เข้าใกล้บ่ได้พี่น้อง แต่ว่าพวกนี้นี่ โอ้ย Who is it? Who is it? บ่แม่นพี่น้อง บ่แม่นสัตว์เลี้ยงข่อย ข่อยจับบ่ได้ บ่แม่น อันนี้จับได้ จับได้นี่แม่น อันนี้จับได้ ฮะ นางลักกี้ข่อยพี่น้อง สองโตนี่บ่มากินพี่น้อง มาลักกินหญ้าอยู่พี้ เฮ้ ฮัลโหล มาลักกินหญ้าอยู่พี้ หมู่พากันกินเค้ก จะคือมาลักกินหญ้าทางนี้ฮะ เจ้าบ่อยากกินเค้กบ่ หมู่พากันกินหัวอาหารทางนั้น สองโตเพิ่นมาลักกินหญ้า จะเอาหญ้าไปให้เพิ่นอีกพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หาแดดหานายก็บ่มีพี่น้อง พุ้น ข่อยจะเอาหญ้าไปให้เพิ่นอยู่พุ้นพี่น้อง ไป ไปนำกันพี่น้อง ปิดรถก่อนพี่น้อง จะเอาหญ้าไปให้เพิ่นพี่น้อง Stop. Stop, stop, stop. นี่พี่น้อง เอาหญ้ามาให้หัวเพิ่น ให้ทีมงานเพิ่น Get out my way. Out my way, out my way. เฮ้ย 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 No, that's my camera. Get out my camera. You will knock my camera, Ivy. Hello, Coco, yummy. Huh?
Watch out your head. เฮ้ย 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 โคโค่ Knock my camera. โอ้ เฮ้ย Why you knock my camera ฮะ แม่นพี่น้อง พวกนี้ตั้งกล้องปะไว้ มันมาน็อกกล้องเขาลง ให้หัวอาหารเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็มาให้หญ้าเพิ่นต่อพี่น้อง แต่ละมื้อก็ต้องได้เสริมหญ้าแห้งให้ บรรยากาศกับพี่น้องเอ้ย แดดก็บ่มี อากาศมื้อนี้ 4 องศา บ่มีลมไคแน่พี่น้อง คันบ่มีลมมันบ่หนาวปานใด ถ้ามื้อใดมีลมละหนาวหนาวก็ไคแด่ แต่ว่ามื้อนี้ลมบ่มี ภารกิจของข่อยก็มีแต่เอาหญ้าไปให้แกะพี่น้อง ส่วนงัวน่ะเขาบ่ได้คลีน บ่ได้ทำความสะอาดหยังดอกพี่น้อง เพราะว่าสามีกับพ่อสามีเขาเจ้าสิเป็นคนเฮ็ดเนาะ ส่วนข่อยก็มาดูแลจัดการพวกแกะนี่แหละพี่น้อง ฮัลโหลโคโค่ อันนี้พี่น้อง นี่เป็นไอวี่ข่อยพี่น้อง นี่ ฮัลโหลไอวี่ เอา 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 โอ้ Do you miss me? Huh? I miss you. ส่วนหลายนะพี่น้อง เขาจะได้เฮ็ดงานกันก็คือ วันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์วันอาทิตย์ ข้อยจะได้เฮ็ดงานอยู่4วันก็คือเฮ็ดงานช่วยครอบครัวพ่อแม่สามีเนี่ยพี่น้อง แล้วข้อยจะไปเรียนเป็นวันจันทร์วันพุธ วันศุกร์ ก็คือจะเรียนเต็มสองวันพุธกับมื้อวันศุกร์ ส่วนมื้อวันจันทร์ล่ะมีเรียนครึ่งมื้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็คือบ่ค่อยได้มาหาพวกนี้ปานใด ถ้าข้อยบ่ได้มาแล้วแม่นสามีข้อยเป็นคนมาแม่นพี่น้องมันไปขับรถข้อยแล้วพี่น้องอีโคโฮ มันขี้ดื้อคือหยังพุ่นพี่น้องมันไปขับรถข้อยแล้วพี่น้อง พุ่น เบิ่งมันเฮ็ดหยังกับรถข้อยพี่น้อง Hello Coco you don't have license you cannot drive car you know. Hey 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 get out my bike get out my bike. เอา Get out my bike. นางโคโค่ค่ะพี่น้องนี่เด้ มา say hello ก่อน เอามา say hello กันก่อนติล่ะ No nothing in bike you know. <laughs> เอาขึ้นเอาขึ้นอ่ะดมดมเข้าไป มันมีอีหยังล่ะอยู่ในหัน มันบ่มีระเบิดดอก สำรวจกวดกาเอาอย่าไปกัดตีหัน ขายจะบ่ได้รถคันหนึ่งเลยสิบอกหันเด้อ โคโค่ stop โคโค่ อ้าวข่อยขายจ้าได้บ่ได้รถคันหนึ่งบ่ได้ฮอดครึ่งหนึ่งของรถคันนี้ได้เด้อ อ้าวมันไปดึงหยังออกพี่น้อง โอ้ยจังให้คักพี่น้อง มึงแม่นี่มันมาดึงอันนี้ออกพี่น้อง <coughs> จังให้คักเอ้ากระแจรถกูไปใส่แล้ววะนี่ เอ้าไฮ มันดึงกระแจรถข่อยออก เอ้า อีโคโค่ มึงมาดิ มันเอาไปปะมันใส่แล้วพี่น้องหากระแจรถกันเด้อแบบนี้เด้อ โคโค่ ตาย มันดึงกระแจรถเขาออกมันจะเป็นไปปะแทงไหนนี่ ต้องไปเฮียแถวใดแถวหนึ่งแล้วมันดึงออกนี่ คนข้าก็ขี่มาบางยาดิโคโค่มาดิ โคโค่ Where my key? Where my key? Where my key? Come on man. Let me see your mouth. Let me see your mouth. You eat my key or not? Huh? You eat my key or not? โคโค่ เอ้า เฮ้ย มันเหียทางไหนมันกินกระเจเขาบ่รู้ว่ามันจากไหนวะ อ๋อ นี่นะ เพราะว่ามันกินกระแจข่อย โคโค่ Come on here, you eat. What you eat? You eat my key? โคโค่ บอกว่ามันสิไปกินกระแจ กระแจมันเป็นเหล็ก มันบ่กินติบ่ Let me see. เนี่ย เอ้า อีผู้ขี้ เหี่ยแถวนี้บ่ หรือว่าจั่งใดกันแน่ ไปหาเบิดแล้วเด้โคโค่ เขาบอกว่ามึงสิไปสั่งห้องจังให้กินของกู โคโค่ Where my key? Where my key? กูหาอ้อมๆรถอยู่ ก็ยังบ่เห็นเลย บ้า อยู่ไสวะ ชิบหายละบัดนี้ สิเมือจั่งใดล่ะบัดนี้ ฮะ กูสิเมือจั่งใด คักได้พี่น้อง มันทีมงานเพิ่น มันน่าจะบ่กินละ โอ้ แม่นบ่ โอ้ อีหลีพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง มันเอาไปปะอยู่ในกล่องรถพุ้นพี่น้อง ก็คือว่าส่องเบิ่งสองเทื่อยังบ่เห็นอยู่ นางงามข่อยพี่น้อง กะแจรถ มันเอาดึงออกแล้วตีนมันเหยียบ มันจะบอกมันไปปักอยู่ในดิน นางงามข่อย จะแม่นสัตว์คัก เฮ้ย อีโคโค่ อีขี้ดื้อ ไปก่อน โคโค่ ไป
ได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง เห็นแล้วกะแจข่อย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้